บางแสนครับบางแสนบางแสนบางแสน
ครับสวัสดีครับผม Ped Tv ฮะวันนี้พี่เป็ดจะ ไปเที่ยววันหยุด เราจะพาครอบครัวไปเที่ยว บางแสนนะที่ผมบอกว่า มันสุดสวยมากเลยตอนช่วงตั้งแต่ปิดโควิดไปเนี่ย เดี๋ยวพี่เป็ดจะพาไปเที่ยวบางแสนกัน ก่อนเราจะไปก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เป็ดด้วยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณครับไป
เด้งตัวหน่อย
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง
แล้วไม่เอา
ชลบุรีแล้วครับเหลืออีกไม่กี่โลนะตอนนี้เรามากับเด็กๆนะฮะ
เด็กๆบอกมือบ๊ายบายเลยเร็ว
ให้เด็กๆเที่ยว
บายบอกมือบ๊ายบายเลย
ทะเลบางแสนกันครับผม
มีไหมคะ มีไหม
เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะไปเลย ตอนนี้เราก็ถึงบางแสนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูบรรยากาศสวยๆของบางแสน 2021 กัน อันนี้พี่เป็ดกำลังเดินเข้าไปดูชายหาดบางแสนนะ คนก็ เยอะใช้ได้อยู่ ไหนๆก็มาแล้วก็ มาเที่ยวแล้วก็ทำคลิป Family สักคลิปนึงแล้วกัน ดูครับ ดูน้ำทะเลของบางแสน นานๆจะเห็นน้ำทะเลแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่เป็ดพาเดินเลียบชายหาดนะดูว่าคนเยอะแค่ไหน นี่ไง ทะเลบางแสน ที่นี่บางแสนชลบุรี สวยงาม คนเล่นเยอะ แต่ตอนนี้เรายังหาครอบครัวเราไม่เจอเลยเพราะว่าที่จอดรถหายากมาก มีโต๊ะมีเรือนะ สวยงามไหมทุกคน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ น้ำก็ใสนะแต่ไม่ฟ้าเท่าไหร่แต่ว่าถือว่าโอเคก็ถือว่าใสอยู่ครับ เป็นไง พี่เป็ดมีหมอนมาด้วยนะ <laughs> สวยงามครับ นี่เลยครับบางแสนชลบุรี Made in Thailand กูพูดถูกหรือเปล่าวะ เอาเราเดินไปเรื่อยๆนะนี่ครับทะเลครับ เห็นไหมฮะ หัวผมอาจจะสีแบบแดงๆอ่ะนะนี่ครับทะเลครับบางแสนนะ บางแสนครับบางแสนบางแสนบางแสน โอเคแล้วเราไปหาที่นั่งที่ครอบครัวเรานั่งก่อนดีกว่าไป เป็นจุด unseen บางแสนอีกที่นึงครับ ที่คนชอบมาถ่ายรูปมายืนกันนะ สะพานส้ม เรียกสะพานแดงมา มันจะเป็นสะพานแบบ ทอดยาวเข้าไปกลางทะเลฮะคนก็จะไปถ่ายรูปกันไปนั่งเล่นกันนะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง ไม่เสียราคาที่เราได้มากันเลย นี่ฮะ คนก็จะเยอะหน่อยนะ แล้วเราไป หาครอบครัวเรากันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหน ดูนางนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยใส่แว่นตาด้วยนะ ที่จอดรถคนเยอะมากเลยคุณ เดินไกลอยู่นะประมาณ1 กิโลอ่ะ
ก็ไม่เตรียมใจก็คุณก็ขับมาตรงนี้เหมือนเดิม
ฉันต้องขับรถมารับคุณใช่ไหม
ใช่ขับรถ
โอ้โห หน้ามันก็จะอ้วนๆหน่อยนะ หัวก็จะขาวๆขาวๆนะ <laughs> เดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่าครับผมหิวข้าวแล้วดู เด็กฝรั่งไม่เคยเล่นทะเลครับไปแล้ววิ่งไปแล้วปร
อ้าวยายูไม่ถอดก็เรื่องของยายดิ
ดตัวทะเล เอายาย
ยายก็จะไม่ถอดถุงเท้าเล่นน้ำ
ปูนี่ปีปีปี
ไปเร็วๆเด็กๆลงไปแล้ว
ฮะ ทำไมใส่กางเกงอย่างนี้มาเล่นน้ำเนี่ยเดี๋ยวปลาก็เข้าแล้ว
โอ้กางเกงในของฉัน
อ๋อโอเคครับยายผมกำลังจะไปเล่นน้ำกันนะ
กุ้งสองตัวสามตัวก็ไม่กล้า
นี่อุตส่าห์พามาไม่ให้กินเหล้ากินเบียร์นะยังพกใส่กระเป๋าไม่งั้นกระเป๋าเขามี
พรุ่งนี้เขาเลือกตั้ง
เลยนะ กระเป๋าเขามีเลยนะฟูมูลนะฟูมูลนะ โอ้โอ้โอ้ นานๆจะได้เที่ยวทะเลทีงั้นเอาไป
ไปนู่นเด็กมันไม่เอาห่วงยาง
ตกลงใครดูแลใครวะเนี่ยยายกับหลานเนี่ย
นี่
ของเสื้อนี่ สร้อยเหลืออยู่นั่น
เอามาทำไม
บรรยากาศดีมากครับวันนี้วันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์นะ
ถ้าเกิดมันไม่มีตังค์
ที่ชลบุรีครับ
ไง
ชายหาดบางแสนนะผมนั่งอยู่ตรงคล้ายๆแลนด์มาร์คครับแลนด์มาร์คบางแสนนะเพราะว่ามันมีสะพานให้คนเดินไปถ่ายรูปนะ คนก็จะเยอะมากเลยนะตรงนี้เป็นที่นั่งนะไม่มีเก้าอี้ไม่มีอะไรเลยนะ อาหารเมนูแรกครับส้มตำ ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าตำบักหุ่งนี่ ใครที่เคยกินฝีมือ แม่ครัวผมแล้วบอกเลยว่า
แม่พลอยเถอะ
<laughs> เขาจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ใครเคยกินแล้วคอมเมนต์ใต้วิดีโอมาหน่อยนะครับผม กินให้ดู นี่ น้ำลายไหล <laughs> มีไก่ยายเอาไก่มาให้กินด้วยนี่
ไก่ยายไก่ที่ไหนฉันซื้อมาแล้ว
อ้าว อะไรยายหยิบมาให้กิน
ไก่ยายไม่มีหรอก
เมนูที่สองคือ ไก่ทอด
กินไก่ฉันหรือยังที่ฉันทอดมา
เดี๋ยวเอาหนึ่ง ตามเมนูคุณ ข้าวมันมากนะคุณ เนี่ยกินส้มตำ
โทรหายไปแบบไหนอ้างอยู่ไหน
หาสปอนเซอร์นะผมหาสปอนเซอร์เปิดร้านให้นางอยู่
ไม่เอาไม่เปิดอยากตัดผม
ผมว่าน่าจะรวยแน่ <laughs> ร้านตัดผมปิดไปเลย คุณ ร้านผมปิดไปเลย นางบอกว่าถ้าลูกค้ามาก็ต้องตัดผมนะ ตำก็ต้องรอลูกใครจะกินตำก็ต้องรอนะตัดผมก่อนนะ เข้าใจนะเข้าใจเหมือนกันนะ ตอนนี้เราก็กินก่อนนะ แล้วเราก็นอน ตอนนี้โนแอลอ่ะเขาไม่ขายอ่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้นี่
อะไร ทะเลสวยๆครับ สวยงามนำท้องเรื่องนะ
ลืมมันเนี้ย
คุณ ไข่เค็มนี่ไข่เค็ม ผมชอบกินตำปลาร้านะไม่ใส่ปู แล้วก็ไข่เค็ม ไข่เค็มไข่เค็มครับไข่เค็มนะเห็นไหมไข่เค็ม ยายกล้าขึ้นหรือเปล่าวะนะโบ๊ทอะ คนทำก็ทำไปคนกินก็กินไปครับ บอกทีว่าตอนนี้อยู่ที่หาด บางแสน ชลบุรี หลังจากโควิด
ไก่มันกรอบเปล่า
สถานการณ์โควิด ดีขึ้นเขาก็ เปิดให้เรา
ไก่มา
มาเล่นน้ำทะเลนะ ก็ ดีครับดีครับวันหยุดอาทิตย์นึงหนึ่งครั้งพาครอบครัวมาเที่ยวหน่อย ไม่ค่อยได้มาเที่ยวหรอกงานเยอะ
อยากจะบอก
นี่เยอะนี่เยอะนี่เยอะอะไรนะ
อยากจะบอกว่าสร้างภาพมากเลยค่ะ
สร้างภาพอ่ะ <laughs> ใครอยากกินนะ คอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยว ส่งเคอรี่ไปให้กิน เดี๋ยวเรา กินเสร็จก่อน เดี๋ยวพาไปดูนี่นะครับสะพานส้ม เดี๋ยวไปดูฝรั่งเล่นน้ำทะเลไม่เคยเล่นคนบ้าอะไร มาถึงยังทำอะไรเลยแก้ผ้าไปเล่นน้ำทะเลแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน กินก่อน
อะไรอ่ะ
คุณก็ถ่ายคุณบ้างดิ
พอแล้ว
แม่ครัวก็ต้องกินบ้าง
ไม่เอาเขาชิมอยู่แล้ว
ฮะ ผมบอกเลยว่าเด็ดมากครับถ้าใครจะกินอันนี้ของยายยายกินผิดไม่ได้อะ <laughs> ยายกินกับอะไร
ยายห่อผักมากินด้วยดูดิผักยายเต็มเลย
ดูครับดูครับ คนแก่ก็ชอบกินผักเป็นธรรมดาใช่ไหม
มะกอกไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่
เผ็ดหรือเปล่า ตำไรพริกนะครับ เขาเรียกว่ากำตำนะตำก้นครกอะ อิ่มแล้วเราก็ได้ที่นะฮะเดี๋ยวพี่เป็ดของงีบสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาอาจจะเล่นน้ำนะไม่รู้จะเล่นหรือเปล่าร้อนมากเลย แต่ลมเย็นมากนะ มันมีคนนั่งอยู่ข้างหลังนะด้วยมั้ง ใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เป็ดด้วยนะครับผมเทปนี้เป็นเทปพิเศษพาครอบครัวมาเที่ยวนะ เทปจริงจังคือรีวิวรถนะครับผมใครสนใจรถมือสองนะ
ขายของนะ
โทรหาผมได้เลย
กินมะม่วงไหม
หรือทัก inbox มาหรือคอมเมนต์มาก็ได้ฮะขายของอยู่ <laughs>
กินมะม่วงไหม
ใครสนใจรถมือสองกินใครสนใจอุ้ยคุณใครสนใจรถมือสองนะครับ ได้คอมเมนต์เลยครับมีทุกรุ่นมีมากกว่า500คันเลยนะครับ รถบ้านภัทรวิทย์ โอเคเดี๋ยวผมขอนอนก่อนละกันนะ ไม่ไหวอิ่ม
อิ่มเป็นหลับขยับเป็นกิน
นางปลุกมากินเขียวเสวยอีกแล้วครับผม มันจะไม่อ้วนได้ยังไง ดูดิคนจะนอนเนี่ย ปลุกมากินอีกแล้วเนี่ย
สร้างภาพ
อ้าวไม่เอาอะไรคุณ
ไม่ใช่ค่ะ นั่งกินไม่ไหวเลยต้องนอนกิน
บ้า คนก็นอนอยู่อ่ะคุณผู้ชม เอาปีเนาะคนก็นอนอยู่ปลุกมากินอยู่ดิมันจะไม่อ้วนได้ไงอ่ะ นี่ไง แค่1 ปีเองนะจาก69นะ ตอนนี้นะ <laughs> กูไม่อยากจะพูด
ชีวิตมึงนี่ความมีความ
76จิ๊บจิ๊บ ไม่80จะไม่หยุดใช่ไหม <laughs> ขอตัวไปกินมะม่วงก่อนนะ เดี๋ยวพี่เป็ดพาไป ดูสาวๆเล่นน้ำกัน ฝรั่ง ไม่เคยเล่นน้ำ จ้าจะมาจ้าทะเลเนี่ย นานๆจะทางมาเที่ยวที ไปแล้วเราไปดูกัน นี่
เฮ้ยมา
สะพานนะสะพาน อ้วนเหมือนกันนะเนี่ยกูเนี่ย <laughs> ไปดูบรรยากาศกันนะครับ นี่เรากำลังจะพายายไป เล่นน้ำทะเล <laughs> ยายว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า ตอนนี้ยายผมกำลังหาหอยอยู่ครับ อันแน่ <laughs> ไปเล่นน้ำไป ดู ผมพายายมา เที่ยวทะเล ดูชุดนางก็รู้ เราเดินสะพานแบบไม่ให้เจ๊กได้ไหมไม่ได้หรอก ก็จะมีแบบคนถ่ายรูปกันนะผมว่าโอเคนะเขาทำความคิดตั้งสรรค์ถือว่าโอเคเลยนะมีสะพานให้คนมาถ่ายรูปกันนะ สาวๆเขาก็ถ่ายรูปกัน คนมีคู่เขาก็ถ่ายรูปกันเห็นไหม เราไม่ถ่ายแล้ว โอ้ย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 โยกโยกโยก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูฝรั่งฝรั่งอยู่ไหนวะ สวยครับสวยครับ น่าเล่นน้ำน่าเล่นน้ำก็โอเคใสอยู่นะ งั้นเราแอบดูสาวๆกันดีกว่า อยู่ไหนวะเนี่ยนางอยู่ไหนวะเนี่ย เจอแล้วเจอฝรั่งแล้ว โอ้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  ดำตะมัง ดำตะมัง ดูฝรั่งไม่เคยเล่นน้ำครับ ฮะไอ้ไว้อะ อย่าไปลึก เข้ามานี้ ไม่มีใครดูนะ ตูม เด็กๆผมก็เคยเล่นแบบเนี้ย แต่ผมโตแล้ว มันก็จะเจอหน่อยนะครับเพราะเราอยู่บนแพ นี่มุมกว้างๆนะมุมทะเลนะครับผม ดูเลยครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่เป็ดด้วยนะ สวยงาม ตาม ท้องเรื่อง จบทริปเรียบร้อยครับผมคลิปหน้าคลิปอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวอีกทีนึงทุกคนเรียบร้อยกันหมดแล้วหลับ เล่นน้ำทะเลกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่เป็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายทริปบางแสนเจอกันทริปหน้าบ๊ายบาย